สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับอีสานวันละสองสามคำนะคะ ไม่ใช่สองสามคำสี่คำเดียวนะ วันนี้เสนอคำว่า หัวดอน no หัวดอนะ หัวดอน หัวดอน
หัว
you know หัวดอน
หัวดอนหัวดอนกับควายดอนคือกันอยู่บ่
หัวดอนกับควายดอนคือกันไหม
คือกันไหมแม่
อ๋อแล้ว
คล้ายๆ
หัวดอนกับหัวดอนมันเหมือนกันเปล่า
โอ้ยหัวดอนก็หัวดอนภาษาอีสานนะมันจะเป็นหัวคนผมงอกอ่ะสีขาวอ่ะเขาเรียกว่าหัวดอนนะ
นี่ไง
เออคล้ายๆกับใบบุญนี่แหละ
หัวดอก็งอกนะ
โอ้ยโอ้ยหัวอันนั้นอะไม่รู้
โอ
ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าหัวดอนภาษาอีสานหมายถึงคนที่ผมงอกหัวงอกเป็นสีขาวๆอะค่ะแต่ถ้าควายดอนมาควายดอนก็จะเป็นสี
้
ควายเผือก
ขาวทั้งตัวควายเผือกนะคะ
โอ้
นี่คือคำว่าหัวดอนค่ะดอน
ตกใจหมดเลย
ดอนนะคะไม่ใช่ดอนะคะ
โอ้ดอน
ก็นึกว่าดอน
หัวดอนค่ะ
ดอน ขอบคุณค่ะ
โอเค